อ่านตามครูนะครับ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกบทก็จะมีเนื้อหานี้นะครับมีเรื่องนี้ฉะนั้นเราเคยฝึกสะกดกันแล้วแต่ยังไงเดี๋ยวครูก็จะฝึกให้อีกครั้งนะออ่างนะครับตัวนี้จะเป็นออ่างสระอะแต่ว่าเป็นอะลดรูปนะครับอะ ทอทงสระอิ ทิ อะทิ บอใบไม้สระอายอยักษ์บออายอบาย อธิบาย เพิ่ม พอพานสระเออแล้วก็เติมด้วยตามด้วยมอม้าฉะนั้นออ่างที่เป็น สระเออนะครับก็จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ พอเออมอเพิ่มไม่เอกเพิ่ม อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ ต่อเต่าสระเออนะครับสะกดด้วยมอม้าต่อเออมอเติม ความ คอวออามอความนะครับเติมความ รออูรูไม่โทรู้เติมความรู้นะครับอธิบายเพิ่ม เติมความรู้ มาอ่านพยัญชนะนะครับ อ่านพยัญชนะ นะครับออานออ่านไม่เอกอ่าน เขียนขอเอียนอเขียน พยัญชนะ พอพานยอยักษ์นะครับสระอะหรือไม่หันอากาศยอผู้หญิงพยัญชอช้างนอหนูสระอะชนะ เขียนพยัญชนะ นะครับ พยัญชนะเหล่านี้เราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับตัวแรกคือคอควายนะครับเราจะอ่านว่าคอ งองูเราจะอ่านว่างอชอช้างเราจะอ่านว่าชอ ซอโซ่เราจะอ่านว่าซอ ยอผู้หญิงเราจะอ่านว่ายอ ทอทหารเราจะอ่านว่าทอ ทอธงเราจะอ่านว่าทอ นอหนูเราก็จะอ่านว่านอ พอพานเราอ่านว่าพอ ฟอฟัน เราอ่านว่าฟอ พอสำเภาเราอ่านว่าพอ มอม้าเราอ่านว่ามอ ยอยักษ์เราอ่านว่ายอ รอเรือเราอ่านว่ารอลอลิงเราอ่านว่าลอ วอแหวนเราอ่านว่าวอ หอนกฮูกเราอ่านว่าหอ ทีนี้มาอ่านอีกครั้งนะครับ คอ งอ ชอ ซอ ยอ ทอ ทอ นอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ฮอ น้องๆฝึกทบทวนนะครับอ่านไปพร้อมๆกับคลิปครูนะครับถ้าไม่ทันยังไงก็เปิดดูคลิปได้บ่อยๆนะครับถ้าเข้าใจแล้วมาดูข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ อ่านเขียนสระ นะครับ อ่านออานออ่านไม่เอกอ่าน เขียนขอเอียนอเขียน สระสอเสือรอเรือสระอะสอรออะระสระนะครับอ่านเขียนสระ สระที่เราเห็นอยู่นี้นะครับมีอยู่4ตัวนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านว่าอะนะครับก็คือสระอะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านว่าอินะครับหรือสระอิ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านว่าอึ หรือสระอึ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านว่าอุ นะครับอ่านว่าอุ ก็คือสระอุนั่นเองนะครับเอามาทบทวนอีกครั้งนะครับ อะ อิ อึ อุ นะครับหรือก็คือสระอะสระอิ สระอึแล้วก็สระอุนะครับ มาดูต่อไปข้างล่างครับ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์นะครับ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ รู้จักนะรออูรูไม่โทรู้ จออะกอจัก รู้จัก รูป รออูปอรูปนะครับและ รอแอะและ ชื่อชออือชื่อไม่เอกชื่อ วรรณยุกต์นะครับ วอแหวนรอหันนะฮะรอเรือ2ตัวเนี่ยเขาเรียกว่ารอหันนะครับ วอรอหันนอเนนนะวอรอหันนอวันนะ ยออุกอตอนะครับยอยักษ์สระอุกอไก่ตอเต่าทันตคาตกรันนะครับวรรณยุกต์โอเคนะครับวรรณยุกต์ในที่นี้มี2ตัวนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับเหมือนเลข7ไทยเนี่ยเราเรียกว่าไม้ตรีนะครับอย่างเงี้ยไม้ตรีนะถ้าเห็นอย่างเงี้ยและสุดท้ายนะครับคล้ายๆเลขบวกเนาะนะครับเรียกว่าไม้จัตวานะครับวรรณยุกต์2ตัวในบทนี้ก็จะเป็นไม้ตรีกับไม้จัตวาก็ให้น้องๆทำความเข้าใจนะครับทั้งตัวพยัญชนะตัวสระทั้ง4ตัวที่เราพูดถึงเมื่อครู่แล้วก็ตัววรรณยุกต์2ตัวนะครับฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลให้เราสามารถอ่านได้คล่องแคล่วนะครับถ้าน้องๆชอบคลิปของครูนะครับคลิกไลค์คลิกติดตามคลิกแชร์คลิกกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปถ้าเข้าใจหน้านี้แล้วนะครับเปิดหน้าต่อไปครับ